ครับผมพี่หมอ Doctor Car ครับวันนี้จะมาตอบคำถามทาง ที่ท่านฝากคำถามเอาไว้นะครับนี้ก็ บอกตรงว่าค่อยๆทยอยตอบนะครับท่าน ที่ฝากคำถามเอาไว้ตรงนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าภารกิจช่วงนี้เยอะมากเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็แล้วแต่ก็โอ้โหถามกันมาเยอะนะครับในเรื่องของ สัมภาษณ์นะฮะตามช่องต่างๆก็ไม่เป็นไรครับไม่ทิ้งท่านอยู่แล้วตรงนี้มา ตอบให้นะครับเดี๋ยวให้น้องเขาอ่านคำถามมาเดี๋ยวพี่หมอก็ตอบให้ครับตรงนี้ต้องใช้คำว่าหัวเราะเยาะได้เลยครับไปเอาสูตรไหนมาไอ้พวกชาวบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะฮะต้องบอกว่า ตามต่างจังหวัดที่เขาไม่รู้เรื่องจริงครับตรงนี้ถ้ามันดีจริงเนี่ยนะวิศวกรผู้ผลิตรถแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาคง ทำออกมาแล้วฮะในเรื่องของน้ำมันพืช ที่จะมาผสมกับน้ำมันนะเชื้อเพลิงนะครับจะเป็นน้ำมันดีเซลเนี่ย ผมว่าในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยวิศวกรเขาไม่ได้ดีไซน์ออกมา สำหรับตรงนี้ ผมว่าพัง นะครับพังแน่นอนในเรื่องของการเติมครั้ง2ครั้ง3ครั้งอาจจะใช้ได้แต่ถ้าเป็นปีสะสมพังแน่นอนครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวขนาดเรื่องของการที่ น้ำมันใช้น้ำมันดีเซลแล้วเข้าปั๊มแล้วไปเติมนะครับไปเติมเป็นเด็กปั๊มเติมผิดไปเติมเบนซินนั่นก็เป็นภัยมืดในการพังสะสมนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าพี่หมอ ขอต่อต้านเลยในเรื่องของการที่จะมีการที่ว่าเอา น้ำมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรก็แล้วแต่น้ำมันปาล์มน้ำมันพืชน้ำมันหมูหรืออะไรที่เอามาเติมในน้ำมันดีเซลเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ พัง ฟันธงได้เลยครับตามประสบการณ์ของพี่หมอเองที่เป็นช่างมานะ20 กว่าปีนะฮะถ้าท่านอยากเติมท่านเติมไป ไม่มีใครว่านะครับแต่ขอร้องอย่าไปแนะนำให้คนอื่นเติมนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ท่านได้แชร์นะครับคำถามมาตรงนี้โดยที่ช่างอย่างพี่หมอเป็นคน ตอบให้อย่างชัดเจนด้วยหลักการของ นะประสบการณ์แล้วก็การที่พี่หมอเรียนช่างยนต์มาตรงนี้ตามทฤษฎีไม่มีครับ เช้าเครื่องสั่นคือตระกูลอีซูซุเนี่ยนะครับก็เป็นตั้งแต่ยุค KB มาแล้วตั้งแต่ยุค KB ยันปัจจุบันนะฮะคือรุ่นมังกรทองรุ่นอะไรมาจนปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของการสั่นของเครื่องยนต์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ สั่นกว่าชาวบ้านเขาในอายุการใช้งานที่เป็นแสนโลขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งไม่ถึงแสนโลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ทีนี้การสั่นเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเครื่องอย่างเดียวนะครับต้องทราบไว้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อใดก็แล้วแต่เป็นค่ายไหนก็แล้วแต่ในการสั่นของเครื่องยนต์ตอนเช้าๆเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นที่1คือตัวยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์ก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้ท่านต้องไปดูว่ารถท่านวิ่งไปกี่กิโลแล้วถ้าวิ่งไปเกินแสนกิโลแล้วต้องไปเช็คดูยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์แต่ถ้าเป็น เครื่องยนต์ที่ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับกับ Isuzu D-Max นะครับหรือรุ่นใหม่ๆจะเป็น Highlander หรือเป็นอะไรรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับก็จะมีไฟ Engine โชว์ไฟเครื่องยนต์โชว์ นะฮะตรงนี้ท่านต้องไปดูว่าถ้าไฟเครื่องยนต์โชว์ก็แสดงว่ามีการทำงานผิดพลาดของระบบเครื่องยนต์นะครับแต่ถ้าเป็น ติดแล้วมีอาการสั่น โดยที่ว่าสถานขึ้นพวงมาลัยแล้วก็สถานถึงตัวถังนะครับคอนโซลสั่นกระพือนะฮะตรงนี้ต้องไปดูที่ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ด้วยถ้าเกิดวิ่งเกิน 100,000 กิโลแล้วหรือ 100,000 กิโล พอดีพอดีก็โอกาสเป็นไปแล้วเป็นไปได้แล้วนะครับ 7-8 หมื่นโลบางคันวิ่งถนนขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อก็ยางแท่นเครื่องทรุดเร็ว เพิ่มมากขึ้นนะครับอาจจะอายุการงานสั้นลงอาจจะต้องไปดูยางแท่นเครื่องเอางานง่ายๆก่อนครับตรงนี้ไม่รู้ตั้งเองหรือไม่รู้ฮะอันนี้ถ้าตั้งเองก็พังครับแสดงว่าผิดไม่ถึงว่าไม่อาจจะไม่พังหรืออาจจะพังก็ได้นะครับอันนี้พี่หมอบอกกว้างๆไว้ก่อนถ้ามีการตั้ง timing ผิดหรือตั้ง mark ผิดก็พังครับอาจจะไปยันหัวลูกสูบหรือวาล์วยันนะครับทำให้วาล์วคดหรือว่าลูกสูบอาจจะกรอบอาจจะร้าวหรือแตกได้นะครับตรงนี้ต้องไปย้อนขั้นตอนในการประกอบของท่านนะครับตรงนี้ว่า ถ้าท่านทำเองท่าน ทำขั้นตอนอะไรมาบ้างตรงนี้ไปย้อนกลับใหม่หมดเลยไปเริ่มใหม่แล้วก็ตั้ง mark ตั้ง OT ตั้งจุดระเบิดใหม่แล้วก็ไปดูว่านะในการประกอบถูกหรือเปล่าเพราะว่าของเดิมที่ท่านก่อนรื้อท่านสตาร์ทติดอยู่แต่หลังจากรื้อแล้ว นะครับ ท่านสตาร์ทไม่ติดก็ตัวท่านนั่นแหละวางยาตัวเอง นะครับตรงนี้ไปดูนะครับตัวท่านเองนั่นแหละนะฮะต้องไปแก้ปัญหาจากตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นช่างทำก็ไปกลับไปให้ช่างเขานะดูย้อนขั้นตอนอีกทีหนึ่งก็คงจะจบแล้วครับอ๋อตอนนี้ต้องขอโทษทีฮะยังไม่เปิดนะฮะศูนย์บริการ Doctor Car เราหลังจากเดือนเมษาไปแล้วนะครับคงจะเปิดนะครับแต่ตอนนี้ไปหาช่างที่มีประสบการณ์ที่ทำแคมรี่ก่อนก็ได้ครับนะครับถ้าเกิดว่ามีไฟ ABS โชว์เนี่ยก็แสดงว่าระบบเบรกเนี่ยมีการทำงานผิดปกตินะครับในระบบ Anti Lock Anti Lock คือรถเวลาเบรกนะครับจะไม่เป็นแนวตรงนะครับจะมีการดึงซ้ายดึงขวาหรือปัดหรือหมุนลงข้างทางไปเลยอันตรายมากๆนะครับในระบบ ABS ที่โชว์ขึ้นมาที่หน้าปัดเนี่ยนะฮะตรงนี้ท่านต้องรีบไปทำไปแก้นะครับไปหาช่างที่มีประสบการณ์ไปแกะล้อดูฝั่งที่ดังมากที่สุดนะฮะท่านขับรถอยู่ท่านลองสังเกตดูว่าดังทางซ้ายหรือทางขวามากที่สุดถ้าดังทางฝั่งไหนมากที่สุดก็ไปดูฝั่งนั้นไปแกะฝั่งนั้นก่อนเลยอาจจะเป็นที่ตัวนะ ตัวเซ็นเซอร์ของ ABS เนี่ยจะมีอะไรไปกระแทกโดนหรือนะครับตัวผ้าเบรกอาจจะหมด หรืออาจจะมีการล่อนของผ้าเบรกไปเสียดสีนะครับกับตัว เซ็นเซอร์ ABS นะครับก็ทำให้โชว์ได้นะฮะตรงนี้หรือมีอะไรที่ไปเสียดสีสักอย่างหนึ่งที่มีเสียงดังด้วยรีบไปถอดดูครับเพราะว่าตรงนี้อาการ ที่มีเสียงดังนี้ไม่ยากครับง่ายช่างดูทีเดียวก็รู้แล้วเพราะว่ามีอาการดังถ้าไม่มีอาการดังสิแล้วก็มีไฟ ABS โชว์อันนี้ยากกว่า จริงแล้วอาการนี้เป็นอาการของเกียร์ครับเป็นอาการของเกียร์ออโต้มากกว่าถ้าเกิดร้อนแล้วอาจจะใช้งานได้นะครับตอนเครื่องเย็นเนี่ยอาจจะต้องรอติด warm เครื่องให้ร้อนนิดนึงเพื่อให้น้ำมันเหลวนะครับเพื่อที่จะมีแรงดันสูงกับเรื่องของการที่จะใช้งานตรงนี้ผมคิดว่าคงจะไม่รอดแน่ถ้าเกิดฝืนใช้งานแบบนี้ต่อไปนะครับรีบไปทำนิดนึงในการ ทำครั้งแรกเนี่ยนะครับถ้าเข้าศูนย์เนี่ยศูนย์คง เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเกียร์แน่นอนนะครับตรงนี้แต่ว่าอย่าพึ่งครับในการที่จะทำเบื้องต้นเนี่ยไปให้ช่างหาช่างที่มีประสบการณ์นะครับ ถอด ตัวแผงวงจรเกียร์ออกมาสมองเกียร์ solenoid valve ถอดออกมาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับบางทีแล้วไอตัวที่ เศษผ้าคลัตช์เนี่ยมันจะไปอุดพวกรูน้ำมัน นะครับตรงนี้เราก็ถอดล้างทำความสะอาดดูก่อนแล้วก็ประกอบกลับไปอาจจะใช้งานได้นะครับตรงนี้อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งลูกนะฮะในเรื่องของ ตัวเกียร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเป็นเกียร์ที่มีไฟฟ้าเข้ามาช่วยแล้วนะครับ solenoid valve อาจจะค้างก็ได้นะครับเอาแบบพี่หมอนะฮะแนะนำก่อนดีกว่าก็คือไปถอดล้างก่อนนะครับช่าง พี่หมอว่าไม่ต้องเป็นที่จะต้องไป fix ช่างนะครับตรงนี้ ในเรื่องของการแนะนำช่างเนี่ยพี่หมอแนะนำว่าไปหาอู่นะครับอู่ถ้าศูนย์บริการไม่ไหวนะครับเข้าที่ศูนย์บริการแล้ว กลัวแพงหรืออะไรพวกนี้ก็ไปหาอู่ก็ได้เช็คประวัติช่างที่เขาออกมาจากศูนย์นิสสันหรือออกมาจากศูนย์โตโยต้าศูนย์มาสด้าอะไรพวกนี้ทำได้หมดครับนะฮะก็หา ช่างที่ มีประสบการณ์นิดนึงนะครับแล้วก็มี ในอู่เนี่ยมีรถจอดอย่างน้อย 4-5 คันมีห้อย2ตัว นะครับแล้วก็ทางที่ดีที่สุดเนี่ยดูว่าอู่ไหนที่มีรถจอดเยอะๆอู่นั้นแหละครับมาตรฐานอู่นั้นแหละเป็นช่างที่มีประสบการณ์อู่นั่นแหละช่างทำงานแก้ปัญหาน่าจะจบและหายนะครับตรงนี้เอาตรงนี้ดีกว่าถ้าให้พี่หมอแนะนำพี่หมอไม่อยากแนะนำหรอกครับแนะนำไปหลายที่แล้วไม่ได้ดั่งใจสักคนหนึ่ง นะครับเอาอย่างที่หมอแนะนำดีกว่านะครับตรงนี้ก็คือในการเปลี่ยนน้ำมันเนี่ยนะฮะมันก็เปลี่ยนการเอาน้ำมันมันก็เปลี่ยนออกเทนนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ลูกลอยเสียได้มันก็เป็นไปได้แล้วก็ทำให้ปั๊มติ๊กเสียได้นะครับเพราะว่ามันปรับสภาพไม่ทันมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ท่านที่จะเปลี่ยนน้ำมันนะครับพี่หมอแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนทันทีทันใดเต็มถังให้ผสมผสมกันอย่างละครึ่งก่อนนะฮะตรงนี้ในเรื่องของการ save ลูกลอย save ปั๊มติ๊กรถทุกยี่ห้อนะครับที่ใช้น้ำมันเบนซินนะครับรถทุกยี่ห้อทุกค่ายที่ใช้น้ำมันเบนซินผสมกันก่อนครับอย่างละครึ่งนะฮะให้เพื่อเจือจางเพื่อที่ให้ลูกลอยกับปั๊มติ๊กเนี่ยปรับสภาพตรงนี้นะฮะปรับสภาพของเขาก็ save ในเรื่องของปั๊มติ๊กและลูกลอยได้ไอ้ส่วนที่อาการนี้เป็นนะฮะท่านเปลี่ยนทั้งลูกลอยมาแล้วเปลี่ยนทั้งปั๊มติ๊กมาแล้ว คิดว่าประเด็น2อย่างนี้ตัดปัญหาไปจบแล้วนะครับท่านไปดูนะฮะที่สายกาวก่อนไม่แน่อาจจะจังหวะพอดีที่เกิดจากอาการนี้ขึ้นมาสายกาวท่านอาจจะหลวมก็ได้จะเป็นสายกาวอะไรก็แล้วแต่นะครับสายกาวที่โคมไฟหน้าสายกาวเครื่องยนต์นะครับที่อยู่กับเกียร์อะไรพวกนี้สายกาวทั้งหมดไปขันย้ำใหม่หมดเลยนะฮะแม้กระทั่งสายขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่ก็ต้องไปขันย้ำด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าขันย้ำแล้วมีโอกาสหายหรือมีโอกาสอาการนี้อาจจะ ปิดบัญชีทิ้งไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าท่านอาจจะไปทำสีตัวถังมาแล้วก็อาจจะ ช่างเขาประกอบกลับไปแล้วไปขันสายกาวลงกับสีอาจจะเป็นไปได้ที่ลงกาวไม่เพียงพอ อันสุดท้ายเลย ก็คือเรื่องเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะว่าไอ้ตัวลูกลอยกับเรือนไมล์เนี่ยจะสัมพันธ์กันนะครับถ้าเกิดว่าไปหาร้านที่ซ่อม BM แล้วก็ขอเขายืมไมล์ลองนะครับพวกนี้เขาจะมีไมล์สำรองอยู่แล้วนะเขาจะซื้อไมล์สำรองมาเหมือนกับที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันของพี่หมอเนี่ยแหละก็จะมีไมล์สำรองของ Mercedes-Benz ทุกรุ่นเตรียมเอาไว้เวลาไมล์รุ่นนี้มีปัญหาก็จะยืมเอาไมล์จะเอาไมล์สำรองเนี่ยมาลองใส่ดูโอเคอาการหายก็แจ้งลูกค้าซ่อมอันนี้ก็เหมือนกันครับท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะฮะเพราะว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วอาจจะไม่หายก็ได้นะครับก็ไป ยืมเขาลองนิดนึงตามอู่ที่เป็นซ่อม BM นะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับอาการนี้ก็คงไม่น่ายากอะไรนะครับถ้าเกิดว่าช่างอู่นั้นมีของลองครับตรงนี้หรือไปที่ BM บางนาก็ได้ครับตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางนาพี่บุญมานะฮะชื่อ BM บุญมาBM บางนานะครับช่างเจ้าของชื่อบุญมาบอกว่าพี่หมอแนะนำมาก็ได้นะครับก็มีของรองมีอะไรให้นะครับอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลบางนานี่เองนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ